ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม CB Gamer 2นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' ใน part ที่2นะครับผมมาเริ่มกันเลย มาเราจะมาเล่นโหมด story กันนะครับ มาไหนดูซิ โอเค คือพอดีผมอัปเดตมาใหม่ครับผม มาเราจะมาเล่นเจ้าสควิดกับปั๊มนะครับผมเพลงแรกก็คือ Spooky Mon นะครับผม
3, 2, 1, go!
มาเริ่มเลย คือวันนี้ผมจะทำแอนิเมชันนะครับผม นะ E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  O E E อุ้ย กดพลาด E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  ไอ้ฉากนี้ไอ้ตรงนี้แหละที่ยากสุด เพราะผมชอบกดไม่ตรง อุ้ยเกือบ ด่านนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผมไม่ค่อยได้ฝึกด้วย มาเลย เจ้าสองตัวเด็กกระโปรง <laughs> สองตัวเด็กกระโปรง อุ้ยอาอีอูเกือบไปแล้วทุกคน นะ อุ้ยแย่แล้วจะแพ้แล้ว เฮ้ยแต่ว่าผมไม่เคยมาถึงนี่มาก่อนเลย อู้เกือบไป ผมจะตายแล้ว อู้แย่มาก มาต่อเลยครับผมเดี๋ยวรอเพลงที่2แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาแล้ว ต้องขอรับเสียงรบกวนนะครับผมคือน้องผมเขาเล่นเกมอยู่เดี๋ยวผม ให้ผมได้ห้องใหม่ก่อนนะ เสียงน่าจะเบากว่านี้ มาอุ้ยเมื่อกี้ภาพตัวหนึ่ง ปลาแบบปีปะปะปะปลาปีปะเบียอู้แม่งไม่โดนสักตัวเมื่อกี้ เลยสองตัวเด็กกระโปรง เอาแล้ว มา ผมจะพยายามดันขึ้นนะครับ มาอีกแล้วไอ้ฮู อุ้ยเอาละ ยิงแก้มา ขอใช้สมาธิ แย่ละ จะแพ้อยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ yes yes มาแล้วครับทุกคนเพลงที่สอง สมาธิ แพ้แล้ว
Three, two, one.
แพ้ไปหนึ่งรอบเช่นเคย ก็ใช้สมาธิก่อน เอาวะมา ก็ขอจบลงสำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเอง CB นะครับผมก็ อันนี้คือตัวการ์ตูนที่ผมทำขึ้นมาก็นะ อีกไม่นานเนี่ยผมจะทำแอนิเมชันนะครับผมนะ เป็นแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะดูก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้วเนาะก็อย่าลืมออกไปกดกันด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายวู้